สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ก็วันนี้มาร่วมพูดคุยกับผมและน้องเมฆนะครับอาชีวะที่ถูกยิงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านน้องเมฆนะครับ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้น้องเมฆก็ ถามว่าอาการดีขึ้นไหม ก็ดีครับเดินได้แต่ ยังบาดเจ็บอยู่นะฮะ แล้วก็แขนยังเข้าเฝือกอยู่นะครับ เพราะแขนถูกยิงเข้าที่แขนแล้วก็กระดูกแตกนะตอนนี้ใส่เฝือกอยู่ยังใช้การไม่ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะครับ เดี๋ยว จะให้น้องเนี่ยพูดอะไรสักนิดนึงนะครับ เนาะ ก็เมื่อกี้น้องเพิ่งไปล้างแผลมานะล้างแผลที่คลินิกเนาะใช่ไหม
อะไรพี่
เดี๋ยวให้ คุยกับน้องเมฆแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม ว่าอาการเป็นไงบ้างแล้วก็ยังเจ็บอยู่ตรงไหนนะครับ น้องเมฆ สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
นี่ก็ เนี่ยที่เห็นครับน้องเมฆก็ไอ้ลองเดินให้หนูดิเดินได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ครับน้องเมฆครับผม
ได้โอเค
ก็ยืนได้ครับเหลือ ตอนนี้อยู่อาการหนักคือที่แขนตอนนี้แขนยังใช้การไม่ได้อยู่นะครับโอเค นะครับ ก็ตอนนี้ก็เดินได้ครับแล้วก็ มีบาดแผลในการผ่าตัดเอา ลูกกระสุนออกจากลำตัวนะก็หลายนัดอยู่เนาะ
ครับพี่หลายนัดอยู่ครับ
ใช่ตอนนี้ก็เหลืออาการที่แขน ก็ เข้าเฝือกอยู่ก็น่าจะนานครับเพราะมันกระดูกแตกนะครับใส่เฝือกอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ไป ล้างแผลที่คลินิกทุกวันครับจนกว่าแผลจะหายนะครับ ผมก็ในฐานะรุ่นพี่นะรุ่นพี่แล้วก็ มาดูแลแล้วก็คอยติดตามเรื่องติดตามคดีนะครับ ขอบคุณครับผม นะฮะ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเหมือนเป็นกระบอกเสียงนะครับของกลุ่มอาชีวะนะครับ นะ บางสิ่งบางอย่างนะครับ เราก็อยากบอกให้สังคมได้รู้นะครับว่าอาชีวะเนี่ย คิดยังไงนะครับหรือว่าต้องการอะไรนะฮะไม่ใช่ให้พวกคุณมาตัดสินอาชีวะว่าหัวรุนแรง ชอบใช้ความรุนแรงนะครับ ขอบคุณครับหายไวๆนะครับ ขอบคุณเพื่อน นะฮะ ผมมาพูดในฐานะเป็นกระบอกเสียงเสียงหนึ่งนะฮะของ พี่น้องอาชีวะนะครับเป็นกระบอกเสียงนะครับ ผมว่าคนเราครับคนเรามีสิทธิ์พูดมีสิทธิ์คิดครับ นะครับ ถ้าไม่ให้พวกเราได้พูดได้แสดงความคิดเห็น นั่นคือพวกคุณปิดกั้นพวกเรานะมันไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยครับ ครับ เราอยากบอกให้รู้ว่าเราไม่เคยคิดใช้ความรุนแรงนะครับ อันนี้ น้องเมฆโดนยิงเมื่อม็อบ 13 กุมภาพันธ์นะครับ พวกเราก็ไม่เคยไป โพสต์เรียกร้องอะไรจากใครนะฮะเราเดินเรื่องทำเองทุกอย่างนี่คือชี้แจงให้ฟังนะผมไม่ได้มา ขอความเห็นใจหรือตัดพ้ออะไรนะเราแค่ชี้แจงว่าพวกเราทำกันอย่างนี้นะครับให้เข้าใจพวกเราใหม่นะครับ บางคนว่าผมว่า หาว่าพวกเราไม่มีอุดมการณ์บ้าง นะครับให้เราอยู่บ้านบ้างไม่ต้องมาสู้บ้างคือพวกเราก็เป็นคนเหมือนคุณคนหนึ่งนะครับเรามีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์พูดนะครับ อย่างน้องเนี่ยน้องเมฆเนี่ย คือน้องเมฆเนี่ยนะฮะน้องเมฆเนี่ย คือเขาเป็นรุ่นน้องผมอยู่ในกลุ่มผมดูแลนะครับ แล้วน้องเมฆเนี่ยวันนั้นน่ะเขาโดนยิงไปต่อหน้าผมนะครับ ถ้าคนไม่มาอยู่ในจุดผมจะไม่รู้ความรู้สึกนี้นะฮะไม่มีใครหรอกครับที่อยากพาน้องๆไปตายพาน้องๆไปเจ็บไปโดนยิงไม่มีหรอกครับ ทุกคนต้องการพาน้องๆไปเนี่ยคือ ต้องการความปลอดภัย ไม่มีใครอยากใช้ความรุนแรงหรอกครับ บางคนบางกลุ่มก็โยนหาว่าพวกเราเนี่ยชอบใช้ความรุนแรงหัวรุนแรงบ้าง ผมถามเนี่ยพ่อแม่เขาก็นั่งอยู่ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากให้ลูกไป ออกไปสู้ออกไปเสี่ยงตายหรอกครับพ่อแม่รักลูกครับ หัวใจนะฮะใจเขาใจเราครับ นะครับ คือผมเนี่ยในฐานะรุ่นพี่เป็นกระบอกเสียงนะครับ อาชีวะบางคนเขาก็กลัวเขาไม่กล้าเปิดหน้าเขาไปแบบง่ายคือปิดทองหลังพระ นะครับ ผมถามว่าเนี่ยอาชีวะโดนยิงมาเนี่ยครับ หรือว่ามี ผมไม่พูดนะคือพูดตามความจริงนะก็เราขอบคุณ มีคนเอากระเช้ามาเยี่ยมนู่นนี่นั่นช่วยค่าใช้จ่ายเป็นเงินหมื่นสองหมื่นก็แล้วแต่นะครับเราก็ขอบคุณแต่ผมถามว่า ระหว่างเงินเนี่ยเงิน ระหว่างเงินกับชีวิตเนี่ยเขาเลือกอะไรไม่มีใครอยากโดนยิงหรอกครับ จะบาดเจ็บหรอกครับพอผมพูดหน่อยหาผมตัดพ้อบ้างนะครับ คือผมพูดในฐานะ รุ่นพี่ในฐานะคนดูแล นะครับถ้าวันนั้นน่ะผมไม่โชคดีถ้าวันนั้นน้องเมฆถูกยิงแล้วเสียชีวิตใครครับใครต้องมารับผิดชอบก็ผมครับ นะครับ หยุดกล่าวหาว่าผมเนี่ย นะรายการม่อนมินโปเนี่ยนะ คือไปไหนก็มีความรุนแรงมีระเบิดบ้างนะครับ ถ้าพวกผมมีความรุนแรงจริงนะครับป่านเนี้ย ผมจะมานั่งมา ตามดูแลน้องๆไม่ให้ใช้ความรุนแรงหรอกครับมาแต่ละคนนะน้องผมนะโดนยิงบ้างโดนทำลายบ้างนะครับ เราแค่จะบอกให้คุณรู้นี่คือเสียงของเรานะครับ น้องๆที่ไปอาชีวะไปแต่ละคนแต่ละคนเขามีพ่อมีแม่มีครอบครัวเขาก็ไม่อยากให้ลูกเขาไปเสี่ยงตายหรอกครับ นะครับ มาว่าผมว่าตัดพ้อบ้างโน่นนี่นั่นบ้าง ถ้าไม่มีลมกลางก็อยู่บ้านไปนะครับ ผมไม่เคยไปโพสต์ ด่ากลุ่มไหนโพสต์ว่าใครหรือสักคนหนึ่งนะครับไม่เคยไปโต้ตอบใครคือนี่คือความรู้สึกจากพี่น้องอาชีวะของผมและผมเอง แค่อย่าบอกให้รู้นะครับ เราก็มีสิทธิ์ของเราคืออาชีวะต้องการเรียกร้องของเรานะครับไม่มีใครสั่งเราได้ ทุกคนนะครับ ทุกคนที่ออกมาเนี่ยคือแต่คนมีสมองมีความคิดครับไม่มีใครไปสั่งให้ใครเฮ้ยมึงเป็นตรงโน้นเฮ้ยมึงไปตายมึงไปเจ็บไม่มีหรอกครับ ทุกคนกลัวเจ็บกลัวตายทั้งนั้นครับ เสาร์นี้อาชีวะคาดว่ามากี่กลุ่มครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมนะครับ พอผมพูดไปก็หาผมตัดพ้อบ้างเอ้า นี่คือเสียงสะท้อนจากอาชีวะครับ ผมในฐานะเป็นกระบอกเสียงผมมีสิทธิ์พูดครับ นะทุกคน ถ้าพวกผมอาชีวะโดนกล่าวหา ผมก็มีสิทธิ์จะชี้แจง ความเป็นจริงว่าเฮ้ยพวกเราไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับ พอพวกคุณเอาเราไปเหมารวมว่าอาชีวะทั้งหมดเนี่ยแม่งใช้ความรุนแรงบ้าง มีอาชีวะเมื่อไหร่ระเบิดปิงปองลงบ้างความรุนแรงบ้าง นะครับ บางคนอยู่ในจอโซเชียลคีย์บอร์ดพิมพ์อย่างเดียว คุณรู้ไหมครับว่าหน้างานเป็นไงคุณไม่รู้นะครับ เขาคือมีเขาใครแชร์มาคุณแชร์ต่อใครด่าแชร์มาคุณด่าต่อทั้งๆที่รู้ว่าต้นตอเป็นยังไงพวกคุณไม่รู้ นะครับ ต้นตอเป็นไงเหตุการณ์เป็นไงพวกคุณไม่รู้คุณในโทรศัพท์ในโซเชียลอยู่ในสื่อ แต่ความจริงคุณรู้ไหมครับก็ไม่มีใครรู้ นะครับ ผมถึงบอกว่า มุมมองของคนน่ะมีหลายด้านนะครับไม่มีใครดีทุกด้าน ไม่มีใครไปบังคับให้ใครคิดกันทุกด้าน ถูกไหมครับ ตั้งแต่น้องเมฆถูกยิงมานะครับ ผมเองเนี่ยผมไปตามคดีคนเดียวผมไม่เคยมาโพสต์ขอความช่วยเหลือ ไม่เคยมาตัดพ้อเฮ้ยไม่เห็นมีใครมาช่วยกูเลยวะ ผมโพสต์ไหมครับ ผมไม่เคยไปโพสต์อ้อนวอนขอความช่วยเหลือจากใคร คือสิ่ง ที่ผมต้องรับผิดชอบคือต้องทำคือน้องเมฆอยู่ในกลุ่มผมเป็นรุ่นน้องผมผมต้องทำ นะครับ นี่คือสิ่งที่ถูก ผมวิ่งเต้น ขึ้นสน.ติดตามคดี มีผมมาโพสต์แบบขอความ ช่วยเหลือจากใครไหมครับ มีใครมาเข้าใจพวกเราไหมครับ คือคุณเห็นแค่อาชีวะเป็นคนไร้ค่าเหรอครับหรือปิดทองหลังพระ นะครับถึงคุณจะคิดอะไรก็ได้ จะพูดจาอะไรก็ได้นะครับ ที่ผ่านมาผมถามดิ ตั้งแต่ม็อบมามีใครโดนยิงเหมือนอาชีวะบ้าง มีกาดกลุ่มไหนถูกยิงบ้าง นะครับ แล้วพวกเราเคยไปเรียกร้องอะไรพวกคุณไหมครับ ไม่มีครับ นี่พ่อแม่เขานั่งอยู่นี่พ่อแม่เขาก็ไม่เคยไปโพสต์ขอความช่วยเหลือเรียกร้องจากม็อบเลย นะครับ พวกคุณหยุดได้แล้วมากล่าวหาโจมตีแล้วว่าอาชีวะต้องการความรุนแรงนะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากบอก สิ่งที่น้องอยากพูดสิ่งที่พ่อแม่อยากพูดถามว่าพ่อแม่เขาเนี่ยเขาอยากให้ลูกเขาไปเสี่ยงตายไปเจ็บที่ม็อบเหรอครับไม่มีหรอกครับ ที่น้องไปคือน้องใจรัก น้องมีหัวใจเป็นประชาธิปไตยอยากเรียกร้องเหมือนอย่างทุกคนทำอยู่ตอนนี้ ทุกคนมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์พูด นะครับ คือผมเนี่ยไม่สามารถทำให้ใครเนี่ยคือมาเข้าใจผมรักผมได้ทุกคนหรอกขนาดนายกเนี่ย ยังมีคนชอบกับคนเกลียดเลยนะครับ ผมทำในฐานะ รุ่นพี่ครับเป็นคนดูแลน้อง ผมชัดเจนพอ นะครับ ตั้งแต่วันแรกน้องโดนยิงผมวิ่งขึ้นสน.คุยกับ เจ้าหน้าที่คนน้นคนนั้นที่เกี่ยวข้องผมก็เป็นหนึ่งในนั้นผมเป็นคนให้ปากคำเป็นพยานให้น้องนะครับ ในฐานะรุ่นพี่ นะครับคนดูแลน้อง คือเราโดนกระทำมาตลอด นะครับ ถ้าพวกคุณมีคลิปว่าผมเลยเนี่ยเป็นคนปาระเบิดคุณเอามาเลย มาด่าผมเลยนะครับ มีไหมว่าเฮ้ยเห็นไอ้ม่อนนินโปเนี่ยปาระเบิดปิงปองใส่เจ้าที่ ปาหินปาขวดมีไหมครับคลิปผมเนี่ย เอามาเลย ผมไม่เคยทำอยู่แล้ว ผมย้ำกับน้องๆตลอดว่าเราไม่เน้นความรุนแรงนะครับ นะ ถ้าพวกผมนะใช้ความรุนแรงจริงนะโอ้โห ป่านนี้เจ้าหน้าที่นะบาดเจ็บเป็นสิบครับขอบอกเลยนะ ถ้าเราต้องการความรุนแรงจริงๆนะเจ้าหน้าที่ป่านนี้บาดเจ็บแน่นอนเป็นสิบครับแต่เราไม่ทำไง เราใช้แบบสันติวิธีอย่างที่พวกคุณคิด พวกคุณบอกว่าต้องการสู้แบบสันติวิธีเช่นกันครับพวกผมก็เช่นกัน ผมต้องการสู้แบบสันติวิธีผมไม่มีทางเอาน้องๆผมเนี่ยไปเจ็บไปตายไปโดนยิงหรอกครับ ฟังผมไว้ดีนะครับ การที่คุณจะมากล่าวหาพวกเราเนี่ยกล่าวหาว่าอาชีวะเนี่ยหัวรุนแรงเนี่ยนะคุณคิดใหม่นะฮะ คุณต้องเขาเรียกอะไรอ่ะคุณต้องหัดรับฟังความคิดเห็นของอื่นคุณต้องเปิดรับฟัง นะครับไม่ใช่คุณปิดกั้น รับฟังแต่พวกคุณ นะครับ ข้อมูลมีหลายด้านครับ นะครับ ข้อมูลมีหลายด้านนะครับไม่ใช่คุณฟังด้านเดียวเสร็จก็คุณรับมาไงคุณก็ด่าต่ออย่างนั้นมีใครแชร์มาด่าอาชีวะคุณก็แชร์ต่อด่าอย่างนั้นคุณต้องรู้ต้นสายปลายเหตุครับคุณถึงจะมากล่าวหาพวกเราว่าเราเป็นคนหัวรุนแรงนะครับ ก็ ขอขอบคุณครับที่ พี่น้องทุกคนนะครับคอยเป็นห่วงน้องเมฆที่โดนยิงนะฮะก็ขอบคุณแทน พ่อแทนแม่นะครับของน้องเมฆแล้วขอบคุณแทนน้องเมฆนะครับ นะครับ แล้วตอนนี้นะตอนนี้พวกเรา อาชีวะนะฮะเราก็มีการรวมกลุ่มกันนะครับ มีการรวมกลุ่มกันมีการออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย ภายในของอาชีวะนะครับ เรามีกิจกรรมอาชีวะไล่เผด็จการครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่นะครับ ตั้งแต่1 2 3มาเราก็ไม่มีความรุนแรงนะฮะ เราก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะฮะนะครับ เราจัดกิจกรรมมีเวทีของอาชีวะมาเนี่ยครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามนะฮะ ครั้งที่สี่เราจะจัด กิจกรรมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ นี่ครั้งที่สี่นะครับเราก็มีพี่น้อง คนเสื้อแดงมาร่วม มวลชนมาร่วมนะฮะมีพี่ๆหลายคนมาร่วมกับเรานะฮะคือเราต้องการไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่ได้มาต้องการสร้างความแตกแยกให้ใครนะฮะมันสิทธิ์ของเราครับ อย่างพวกคุณออกมาเรียกร้อง นั่นสิทธิ์ของคุณนะครับ ทุกคนครับมีสิทธิ์มีเสียงจะพูดจะทำนะครับ พวกผมเช่นกัน นะ พวกผมออกมาเนี่ยน้องๆเนี่ยมาเรียกร้องกันเนี่ยไม่มีใครหรอกที่อยากให้พาพวกพี่ๆพาน้องพาญาติ มาโดนยิงมาเจ็บ มาตายไม่มีหรอกครับทุกคนกลัวตายกลัวเจ็บครับ สิ่งที่เราทำคือเรียกร้องคือ ไม่เดือดร้อนใครก็พอแล้วนะ จุดยืนเราชัดเจนครับ นะครับจุดยืนเราชัดเจนนะฮะ เราต้องการประชาธิปไตยนะฮะ นะครับผม ให้น้องหายเร็วขอบคุณครับพี่กัญญพัฒน์นะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ แล้วอยากพูดไหม ขอบคุณไหม
ขอบคุณครับขอบคุณนะพี่
เดี๋ยวพอดีน้องเมฆเขาอยากจะขอบคุณที่พี่ที่ให้กำลังใจแล้วก็บางคนอาจจะช่วยเหลือมานะช่วยไม่ ช่วยเรื่องเงินมาอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวให้น้องเมฆเขาขอบคุณเองนะครับ แม่คุยกับต้องนะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ช่วยคอยให้กำลังใจผมครับ
ไหนชู3 นิ้วนะ <laughs> ไหวอยู่
ยังไหวอยู่ครับสู้ๆครับ
โอเค โอเคครับผมก็เมื่อกี้น้องเมฆเนาะนะครับยังชู3 นิ้วไหวอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณกำลังใจแทนน้องเมฆด้วยนะครับผม ก็น้องเมฆก็คงจะรักษาตัวอีกนานนะอีกนานเพราะแขนเจ็บใช่ครับ นะครับผมก็ออกมาพูดนะในเขาเรียกอะไรในฐานะรุ่นพี่และเป็นกระบอกเสียงของกลุ่มนะเป็นกระบอกเสียงของอาชีวะนะครับ นะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ผมก็ฝากนะครับพวกผมนะออกมาต่อสู้กันเนี่ยนะฮะไม่ได้ออกมาเพื่อต้องการความรุนแรงนะครับ เราอยากออกมา เรียกร้องแบบสันติวิธีอย่างเช่นทุกคนนะครับ ไม่มีใครให้อยากเกิดความรุนแรงนะครับผม มีสู้ๆนะน้องเมฆขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม ก็ตอนนี้ก็น้องเมฆก็ พักรักษาตัวอยู่นะครับก็เรื่องคดีนะครับก็ยังไม่ได้คืบหน้านะครับ ก็ น่าจะรอน้องเมฆหายดีก่อนนะครับ ให้น้องพักผ่อนเยอะๆครับผม ผมก็เป็นเพียงกระบอกเสียงนะฮะเป็นเพียงกระบอกเสียงนะครับ ที่พวกผมเนี่ย จัดกิจกรรมของอาชีวะเองเนี่ยนะครับมีเวทีมีการปราศัยกันเองนะฮะคือเราก็อยากสื่อว่าอาชีวะเนี่ย คิดอะไร ทำอะไรนะครับ เพราะไม่มีใคร รู้ความคิดของทุกคนได้ถูกไหมครับไม่มีใครไปบังคับใครได้หรอกครับนะครับ มันเป็นความคิดส่วนบุคคลมันเป็นสิทธิส่วนเสรีภาพของแต่ละคนที่มีสิทธิ์จะคิดจะทำอะไรก็ได้ถูกไหมครับนั่นคือประชาธิปไตยนะครับ ไม่ใช่ว่า พวกผม คิดไม่ตรงกับคุณคุณก็หาว่าพวกผมไม่มีอุดมการณ์บ้าง ปอดแหกบ้างให้นอนอยู่บ้านบ้าง อย่างเงี้ยฮะนะครับ ผมมั่นใจว่าทำไม เขาเรียกอะไรอ่ะ ผลักศัตรูผลักมิตรเป็นศัตรูนะครับมีแต่เราต้องเอาศัตรูมาเป็นมิตรเรานะครับ ขอฝากไว้นะครับผมนะครับ คุณอย่ามาเหมารวมว่า คนที่คิดไม่เหมือนคุณ แล้วไม่มีอุดมการณ์นะครับ แสดงว่าคุณไม่มีประชาธิปไตยครับคือไม่มีใครมาสั่งให้ใครคิดเหมือนกันได้กันทุกคนหรอกครับ นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ คิด มีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะทำ นะครับ ผมว่าคนนึงแหละอยากให้ทุกคนเนี่ยสามัคคีกันนะครับ คนที่คอยคิดอคติต่อกันน่ะนะครับ มีแต่แพ้กับแพ้ครับนะถ้าพวกคุณมีแต่ผลักมิตรเป็นศัตรูนะครับ ผมถามว่าจะชนะตอนไหนครับ ไม่มีครับ เรามีแต่ต้องการศัตรูเป็นมิตรถูกไหมครับ อย่างเช่นพวกผมเนี่ย เราต้องการเรียกร้องแบบนี้เราต้องการทำแบบนี้มันสิทธิ์ของเราครับมันคือประชาธิปไตยครับ นะครับ ก็ สุดท้ายคลิปนี้นะไลน์นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณแทนน้องเมฆนะครับก็ขอบคุณ แทนพ่อแม่ของน้องเมฆนะครับ ที่ทุกคนให้กำลังใจ ครอบครัวน้องเมฆแล้วก็ช่วยเหลือ อะไรหลายอย่างก็มีพี่น้องอาชีวะเราก็ช่วยกันสมทบทุนนะช่วยกันคนเล็กคนละน้อยนะอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นน้ำใจของอาชีวะด้วยกันนะครับ เพราะอาชีวะเนี่ยไม่เคยทิ้งกันครับ ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆเพื่อพี่น้อง ก็ ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณแทนทุกคนครับขอบคุณแทน อาชีวะทุกคนครับทุกกลุ่มนะทุกกลุ่มนะครับขอขอบคุณครับผมทุกกำลังใจครับ เดินหน้าต่อไปครับผมก็เดินหน้าสู้ต่อไปในทิศทางของอาชีวะครับ นะครับผม วันนี้ผมก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ